ทุกท่านครับสำหรับวันนี้จะพามาเที่ยวชม เกษตรผสมผสานนะครับ ของบ้านนาราชพลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากเสร็จการเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเกษตรนะครับ เพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยการปลูกพืชต่างๆนะครับ ใช้ระบบ น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ โดยสูบน้ำขึ้นจากสระนะครับ แล้วส่งมาตามท่อนี้นะครับนี่นะครับสระอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ส่งมาตามท่อนี้นะครับส่งมาตามท่อนี้แล้วก็ ลำเลียงมาตรงนี้ครับ เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับนี่ครับ รดน้ำโดยไม่ต้อง ใช้คนรดยากนะครับ เป็นเกษตรสมัยใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ก็ปลูกทั้งข้าวโพดนะครับ ทั้งข้าวโพดทั้งมันนะครับ ปลูก ผสมผสานกันนะครับ นี่ครับ รดทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ช่วงนี้อาจจะรดสายหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ ครับ เนื่องจากเสร็จภารกิจก็เพิ่งมารดนะครับ หลังจากนี้ก็จะ ลงน้ำนะครับ หาปลานะครับ ทอดแหนะครับ ทอดแหจับปลา ไว้กินเที่ยงนะครับ ครับนี่ครับคือเกษตรผสมผสานนะครับ ครับของ นายวิโรจน์จันหอมนะครับ บ้านนาราชพลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ โอเค นะครับนี่ทำ1ไร่ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะทำไร่นี้นะครับกำลังไถพรวนไว้ยกร่องไว้นะครับ ต่อไปก็จะทำในไร่นี้นะครับ ปีนี้ทำ2ไร่พอนะครับ ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ